บทที่1126หมีทองคำมืดมาถึงแล้ว ชุดเกราะต่อสู้สองคำที่พัฒนาขึ้นเนื่องจากการปรับปรุงการฝึกฝนของเขาเองดูสดใสและกลายเป็นแกนหลักของทีมทั้งหมดทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหอกมังกรทองตกลงบนฝ่ามือของถังวูหลินทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันก็รู้สึกสดชื่น อารุเหิงและซือหม่าจินจีอยู่ข้างๆถังวูหลินและความรู้สึกของพวกเขาชัดเจนที่สุด พวกเขาเคยเล่นกับถังวูหลินในการแข่งขันและพวกเขาก็คุ้นเคยกับความแข็งแกร่งของถังวูหลินเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในขณะนี้เมื่อถังวูหลินปล่อยชุดเกราะและอาวุธของเขาต่อหน้าพวกเขาความรู้สึกของพวกเขาก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ลมหายใจของเขา ทั้งสองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว สิ่งที่ปล่อยออกมาจากถังวูหลินคือความรู้สึกแปลกๆมันไม่รุนแรงเท่ากับความผันผวนของพลังงานและเลือดในระยะไกล แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือถ้าพวกเขาไม่เห็นด้วยตาพวกเขาจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของถังวูหลินด้วยซ้ำ ความสามัคคีระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ นี่เป็นความรู้สึกแห่งความกลมกลืนในตำนานระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ความเป็นเอกภาพของสวรรค์และมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณของอาณาจักรวิญญาณ เฉพาะผู้ที่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษและการฝึกฝนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถมีได้อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ซือหมาจินชือสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเขาปลดปล่อยเจตนาดาบ และพลังดาบของเขาออกมาเท่านั้นแต่เขาไม่สามารถเข้าสู่สถานะได้ง่ายเหมือนถังวูหลิน เพียงไม่กี่วันเท่านั้นนับตั้งแต่เกมจบลงเขามีพลังมากขนาดนี้ได้อย่างไร ซือหมาจินจือและอารูเหิงมองหน้ากันและเห็นความสับสนในดวงตาของกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเห็นวงแหวนรัศมีทั้งเจ็ดค่อยๆลอยขึ้นมาจากร่างของถังวูหลินพวกเขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้มากกว่านี้ แหวนวิญญาณสีดำสิ่งแหวนวิญญาณสีเขียวทองและแหวนวิญญาณสีส้มทองสองวง ความรู้สึกแรกของทั้งสองคนก็คือเด็กคนนี้มาจากทวีปโต้โหลจริงๆเหรอนี่ไม่ใช่ระดับของวงแหวนวิญญาณที่ปรมาจารย์วิญญาณปกติควรมี พวกเขาเคยได้ยินเรื่องสีส้มทองแต่แล้วสีเขียวล่ะ ก่อนที่พวกเขาจะคิดได้กลุ่มแสงสีทองเข้มในระยะไกลก็เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่รู้ว่าเขาทำได้อย่างไรแต่ทันใดนั้น แสงสีทองเข้มก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ทันทีที่มันบินขึ้นก็เกิดเสียงคำรามอึกทึกบนพื้นมองเห็นได้ชัดเจนจากอากาศว่าผืนดินที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตรถูกเว้าลงไปด้านล่างราวกับว่ามันถูกเหยียบย่ำด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวบางอย่าง แสงและเงาสีทองเข้มมาถึงเบื้องหน้าทุกคนไม่ไกลนักในทันทีหยุดและเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมัน ร่างสีทองเข้มนี้ดูสง่างามอย่างยิ่งอารุเหิงมีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้วแต่อันนี้สูงกว่าอารุเหิงสองหัวและรูปร่างของเขาก็สง่างามมากกว่ามากชั้นทองคำเข้มจางๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของผิวหนัง สวมใส่มีเพียงเสื้อกั๊กเผยให้เห็นแขนคล้ายเครื่องจักรหนาคู่หนึ่งร่างกายกำลังเบ่งบานด้วยพลังงานอันมหาศาลและความผันผวนของเลือด ดวงตาที่เหมือนระฆังทองแดงขนาดใหญ่คู่หนึ่งเปล่งประกายอย่างดุเดือดและแม้แต่การมีหุ่นยนต์ระดับสีดำมากกว่า20ตัวที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่สามารถขยับเขาได้แม้แต่น้อย เพียงแวบเดียวสายตาของเขาก็ตกลงไปที่ถังวูหลินและดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที คุณคือถังวูหลินใช่ไหมเสียงของเขาเข้มข้นและทุ้มลึก ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจอธิบายได้ ฉันคุณเป็นใครพลังจิตของถังวูหลินเฉียบคมมากจนเขารู้สึกได้ทันทีว่าคนตรงหน้าไม่มีความเมตตาต่อเขาเลย ฉันชื่อซีอองเรียกฉันแบบนั้นก็ได้นะเจ้าหนูฆ่าตัวตายก็ได้นี่จะทำให้ฉันไม่ทำอะไรเลยนายซีอองพูดอย่างเย่อหยิ่ง ทันทีที่เขาพูดสิ่งนี้ก่อนที่ถังวูหลินจะพูดได้อารุเหิงที่อยู่ข้างๆเขาก็หยุดและพูดว่าคุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณกล้าขอให้น้องชายของฉันฆ่าตัวตายเหรอ อารุเหิงไม่มีอารมณ์ดีตั้งแต่แรกไม่ต้องพูดถึงว่าเขารู้สึกหดหู่ใจมากในช่วงเวลานี้แม้ว่าเขาจะรู้ว่าคู่ต่อสู้นั้นไม่ธรรมดาแต่เขาก็ยังรีบวิ่งออกไปในพริบตา ทันใดนั้นพลังงานอันเข้มข้นและความผันผวนของเลือดก็ปะทุออกมาจากร่างกายของอารุเหิงและเทคนิคลับในร่างกายของเขาก็เบ่งบาน ภายใต้สายตาที่จับตามองของสมาชิกหลายคนของทีมแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในระยะใกล้ๆแต่เงาก็ยังคงปรากฏอยู่ด้านหลังอารุเหิงด้วยการเคลื่อนไหวที่เกือบจะวูบวาบ หมัดของเขาก็อยู่ตรงหน้าแล้วแรงที่หนักมากถึงกับฉีกพื้นที่ออกจากกันและอากาศโดยรอบก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง มีร่องรอยของการดูถูกที่มุมปากของซีออง เขายกมือซ้ายขึ้นทันทีและฝ่ามือของเขาก็กลายเป็นสีทองเข้ม ปังเสียงอู้อี้ระเบิดบนฝ่ามือของมิสเตอร์ซีอองลมแรงพัดระเบิดทันทีและรัศมีสีแดงเลือดหนาก็แผ่ออกไปด้านนอก ดวงตาของถังวูหลินและซือมาจินจิตตัวเกือบจะพร้อมกันเพราะพวกเขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหมัดอันทรงพลังและหนักหน่วงของอารุเหิงกระทบไปที่ฝ่ามือของซีออง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาตัวสั่นแม้แต่น้อยราวกับว่าเขาถูกสั่นสะเทือนต่อป้อมปราการที่ไม่อาจทำลายได้ไม่สามารถทำให้ซีอองเปลี่ยนแปลงได้เลย มีการเยาะเย้ยที่มุมปากของซีอองและฝ่ามือที่เปิดอยู่ของเขาก็ปิดลงโดยคว้าหมัดของอารุเหิงไว้ในฝ่ามือของเขาจากนั้นก็ปิดนิ้วของเขาทันที แครกเสียงที่บีบคั้นหัวใจดังก้องไปทั่วผู้ฟัง อารุเหิงทำงานอย่างหนักเป็นเวลาหลายปีเพื่อบรรลุวิธีการลับในร่างกายของเขาในที่สุดด้วยร่างกายที่ทรงพลังเช่นนี้หมัดขวาของเขาจึงแหลกเป็นชิ้นๆเมื่อฝ่ามือของเขาปิดลง นี่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจินตนาการได้ถังวูหลินหรี่ตาลงและเขาก็ตอบสนองทันทีปีกด้านหลังของเขากระพือปีกผู้คนเหมือนอุกกาบาตหอกก็เหมือนมังกร และพวกมันก็แทงซีอองราวกับสายฟ้า แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงมุ่งเป้าไปที่เขาแต่ในขณะนี้เขาทำได้เพียงจัดการกับมันเท่านั้น ซีอองสะบัดมือซ้ายและอารุเหิงก็ถูกโยนออกไปโจมตีซือหมาจินจิที่พุ่งเกือบจะพร้อมๆกับถังวูหลินมือขวาของเขายิงตรงไปยังถังวูหลิน เมื่อเขาเผชิญหน้ากับซีอองจริงๆเท่านั้นถังวูหลินจึงรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของคนคนนี้ดูเผินๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรแปลกเลยเมื่อมิสเตอร์ซีอองหยิบฝ่ามือของเขาออกมา แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อเขาหยิบฝ่ามือนี้ออกมาและมาหาถังวูหลินถังวูหลินรู้สึกราวกับว่ามีภูเขาขนาดใหญ่มาอยู่ตรงหน้าเขา ทันใดนั้นก็หายใจลำบากและไม่มีทางหลบหนีทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนถูกพลังของฝ่ามือนี้ปกคลุมไว้เขาจะถูกทุบเป็นผงจนหมด ถังวูหลินรีตาลงหากเป็นเมื่อก่อนเขาคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหาทางออก แต่หลังจากการต่อสู้กับเครื่องบินเหวครั้งก่อนหลังจากเข้าใจแล้วเขาก็ไม่ใช่ถังวูหลินอย่างเมื่อก่อนอีกต่อไป เสียงคำรามของมังกรที่น่าตื่นเต้นดังออกมาจากปากของถังวูหลินและความผันผวนของสายเลือดของราชามังกรทองขององค์เขาเองก็ถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ แกนของมังกรหดตัวอย่างรุนแรงปล่อยออกมาและหดตัวอีกครั้งพลังงานที่พลุ่งพล่านอย่างมากและความผันผวนของเลือดก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา ร่างกายของถังวูหลินมีออร่าที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเบ่งบานออกไปด้านนอกและหัวมังกรสีทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของร่างกายของเขา เสียงคำรามของมังกรทองที่เร่าร้อนนั้นแม้จะอยู่ในระดับพลังยุทธของมิสเตอร์ซีอองแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนใบหน้าของเขาเล็กน้อย เสียงคำรามของมังกรทองนี้ราวกับว่าราชามังกรทองได้มาถึงตัวแล้ว พลังงานที่รุนแรงและไม่มีใครเทียบได้และความผันผวนของเลือดได้ระงับออร่าเลือดของมิสเตอร์ซีอองในขณะที่เขายืนขึ้นทำให้ฝ่ามือของเขาหยุดนิ่งเป็นเวลาครึ่งนาที ในขณะนี้หอกมังกรทองในมือของถังวูหลินพุ่งออกมาต่อหน้าซีอองหัวมังกรสีทองขนาดใหญ่ได้กลายเป็นมังกรขนาดยักษ์ย้ายและมันอ้าปากจะกลืนกินซีออง รูปแบบมังกรทองทั้งเก้าของถังวูหลินแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่เขาสร้างถนนสู่พระราชามังกรทองบินขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับเสียงคำรามของมังกรทอง และในทันใดนั้นทักษะหลอมรวมเลือดและวิญญาณก็เปิดใช้งานในเวลาเดียวกัน พลังวิญญาณและพลังเลือดที่รวมเป็นหนึ่งเดียวก็เบ่งบานทันทีดูเหมือนกับว่ามีมังกรสีน้ำเงินทองนับพันตัวรวมอยู่ในภาพนี้ กลิ่นอายของมังกรทองทำให้แม้แต่ซีอองก็เปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อยเขาหันฝ่ามือของเขาเป็นหมัดและตะโกนเสียงดังพร้อมกัน บูม ความผันผวนของพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำในอากาศ บทที่1127เจ้าหมีผู้น่ากลัว การยิงที่ดูเหมือนเรียบง่ายของถังวูหลินนั้นรวมเอาทักษะการหลอมรวมของเลือดและวิญญาณหอกมังกรทองและเจตจำนงทางจิตวิญญาณแม้ว่าระดับพลังยุทธของเขาจะมีเพียง7วง แต่เขาได้รับการเลื่อนระดับเป็นโต้หลัวโดยอาศัยชุดเกราะต่อสู้2คำของเขานอกจากนี้เขาได้รวมความสามารถอันทรงพลังหลายอย่างเข้าเป็นหนึ่งเดียว ด้วยหอกนี้แม้แต่โต้หลัวระดับสุดยอดก็สามารถทำได้อย่ายืนขวางหน้าเขาไม่อาจผลักไสเขาไปได้ การระเบิดของพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดขึ้นในอากาศซือหมาจินจือเพิ่งจับอารูเหิงได้และทั้งสองคนก็ถูกกระแทกห่างออกไปหลายสิบเมตรฉันเพิ่งบังเอิญเห็นฉากนั้น หอกมังกรทองของถังวูหลินเต็มไปด้วยออร่าครอบงำที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในการแข่งขัน ทั้งคนก็เหมือนนกอินทรีที่บินข้ามท้องฟ้าไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็จะไม่มีวันสะดุ้ง ท่ามกลางเสียงคำรามหอกมังกรทองก็กระเด้งสูงขึ้นและมังกรทองตัวใหญ่ก็ดูเหมือนจะกลืนกินราชาหมีไปแล้ว แต่ในช่วงเวลาต่อมาแสงสีทองก็หายไปเผยให้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของมิสเตอร์ซีออง ใบหน้าของถังวูหลินซีดเล็กน้อยแต่มือขวาของเขาที่ถือหอกมังกรทองยังคงมั่นคง เอาล่ะฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าในช่วงเวลาสั้นๆคุณจะได้รับหมัดจากฉันแล้วไม่น่าแปลกใจที่เจ้านายขอให้ฉันฆ่าคุณโดยเร็วที่สุด มันสมเหตุสมผลจริงๆเจ้าหนูมีคุณสมบัติที่จะเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของฉันแล้ว ขณะที่เขาพูดจู่ๆแขนที่หนามากของมิสเตอร์ซีอองก็สั่นสะเทือนและใบมีดแหลมคมสีทองเข้มก็โผล่ออกมาจากปลายนิ้วมือทั้งสองข้างทันที โมเมนตัมของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ร่างกายของเขาใหญ่ขึ้นทันทีและเกือบจะในพริบตาเดียวเขาก็กลายเป็นหมียักษ์ย้ายที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งสูงหลายร้อยเมตรกรงเล็บสีทองเข้มคู่หนึ่งยังคงขยายขนาดต่อไปพร้อมกับลำตัว ในที่สุดก็ยาวได้ถึง30เมตร เมื่อมองภาพนี้ในเวลานี้แม้แต่ผู้ที่ทรงพลังอย่างทั้งหมดและคนอื่นๆ ก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้า คนที่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าดุร้ายที่สามารถแยกท้องฟ้าด้านบนและโลกด้านล่างออกจากกัน หมีกรงเล็บมังกรดำถังวูหลินแทบจะโพล่งออกมา ในที่สุดเขาก็รู้ว่าทำไมลมหายใจของอีกฝ่ายจึงรู้สึกคุ้นเคยกับเขามาก เมื่อย้อนกลับไปที่แท่นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เขาได้เผชิญหน้ากับหมีกรงเล็บทองคำดำและได้รับกระดูกฝ่ามือที่ถูกต้องซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างมาก จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคือหัตถีทองคำดำเสียงของถังวูหลินเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม แน่นอนว่าเขารู้ว่าหมีทองคำดำหมายถึงอะไรในคำสอนของวิทยาลัยเชรคจิตวิญญาณการต่อสู้แบบนี้เทียบได้กับมังกรยักษ์ย้ายตัวจริง อย่างไรก็ตามในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติดูเหมือนจะไม่มีแบบอย่างสำหรับปรมาจารย์วิญญาณหมีกรงเล็บดักโกลเพราะสัตว์วิญญาณชนิดนี้ดุร้ายเกินไปจริงๆหมีกรงเล็บทองคำเข้มระดับพันปีสามารถฉีกสัตว์วิญญาณธรรมดาอายุหมื่นปีออกจากกันในโลกแห่งสัตว์วิญญาณมันอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เป็นไปได้ไหมว่า จิตวิญญาณการต่อสู้หรือนั่นคือความเป็นมนุษย์ของคุณ มนุษย์ทุกคนสมควรตาย เขาไม่มีความตั้งใจที่จะพูดคุยกับถังวูหลินต่อไปดาบสีทองเข้มที่น่าสะพรึงกลัวคู่หนึ่งซึ่งมีความยาวมากกว่า30เมตรก็ยิงออกไปในอากาศและฟาดฟันออกไป กรงเล็บอันแหลมคมเหล่านั้นดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าออกจากกันจริงๆทันทีที่มันแยกออกจากกันแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวก็กระพริบไปทั่วรัศมี500 เมตร ไม่เพียงแต่ครอบคลุมถังวูหลินซือมาจินจิอารุเหิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเครื่องจักรระดับสีดำ24 เครื่องที่อยู่ไกลออกไปด้วยก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงจากคู่นี้เช่นกันของกรงเล็บอันแหลมคม จากนั้นท้องฟ้าก็มืดลงและในขณะนี้สำหรับทีมมังกรโลหิตมันเหมือนกับว่าจุดจบของโลกกำลังจะมาถึง โตหลัวสุดขีดทันใดนั้นความคิดนี้ก็ปรากฏขึ้นในใจของถังวูหลินความแข็งแกร่งของมิสเตอร์ซี่อองผู้นี้เทียบได้กับความแข็งแกร่งของโตหลัวแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นหมีกรงเล็บอีกด้วยใช่เขาแค่กำลังพูดถึงพวกคุณนะมนุษย์ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นอสูรวิญญาณหมีกรงเล็บทองเข้มที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้ในโลกนี้หรือไม่ยิ่งกว่านั้น ดูเหมือนเขาจะรู้จักตัวเองดี ความคิดเหล่านี้แล่นผ่านเข้ามาในจิตใจของถังวูหลินในทันที ด้วยระดับพลังยุทธในปัจจุบันของเขาควบคู่ไปกับชุดเกราะต่อสู้สองคำและทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ถังวูหลินมีความมั่นใจมากพอที่จะต้านทานแม้แต่สุดยอดโตหลัวที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างไรก็ตามคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ธรรมดาเหมือนกับซุปเปอร์โตหลัว นี่คือซีอองราชาหมีแห่งยุคราชาแห่งหมีเดรดคลอทองคำเข้มหนึ่งในสัตว์ดุร้ายไม่กี่ตัวที่เหลืออยู่ เมื่อมันแสดงพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงเพียงแค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวนี้ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังจวนจะตายเหมือนวันสิ้นโลก เมื่อหายใจเข้าลึกๆดวงตาของถังวูหลินก็ปิดลงทันทีเขาถอยไม่ได้ในฐานะแกนกลางของทีมหากเขาล่าถอยในเวลานี้ ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเขาจะต้องรับการโจมตีของซีอองที่ดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นชิ้นๆแม้ว่าเขาจะล่าถอยทันทีแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเขาสร้างเทคนิคการยิงปืนถนสุราชาและคำว่าแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของเขาอีกต่อไป ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ว่าคู่ต่อสู้จะดุร้ายแค่ไหน คุณก็สามารถก้าวไปข้างหน้าและใช้เส้นทางของคุณเองสู่การเป็นราชาได้ ชุดเกราะต่อสู้พระจันทร์มังกรบนถังวูหลินระเบิดออกมาทันทีด้วยเสียงคำรามของมังกรที่น่าตื่นเต้นแสงและเงาของมังกรทองคำตัวใหญ่ก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา หอกมังกรทองคำในมือของเขายิงเปลวไฟที่พร่างพรายออกไปในทันทีทันใดบุคคลก็ดูละลายไปเพื่อดวงตะวันสีทอง โมเลกุลขององค์ประกอบคุณลักษณะต่างๆในอากาศรวมตัวกันเข้าหาเขาอย่างบ้าคลั่งแม้แต่ชื่อจิงโต้หลัวก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น แสงสีทองหลายพันดวงสว่างขึ้นทันทีในขณะนี้สิ่งเดียวในใจของถังวูหลินคือหอกที่อยู่ในมือของเขาและไม่มีอะไรอื่นอีก แสงสีทองทุกดวงดูเหมือนจะเป็นตัวตนของหอกมังกรทองในชั่วพริบตามันพบร่องรอยที่เหลือจากกรงเล็บความกลัวสีทองเข้มคู่หนึ่งเมื่อพวกเขาผ่านเข้าไปในความว่างเปล่าแต่ละนัดโจมตีแกนกลางของกรงเล็บความกลัวสีทองเข้มอย่างแม่นยำ สถานที่ที่ยากลำบาก แสงปืนสีทองปะทะกับกรงเล็บความกลัวสีทองเข้มที่ดูเหมือนจะสามารถฉีกโลกออกเป็นชิ้นๆและพวกมันก็พังทลายลงมาทีละดวงอย่างไรก็ตามแสงหอกนับพันดวงได้ชะลอความเร็วของกรงเล็บความกลัวสีทองเข้มลง เขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังเสียงหัวใจเต้นรุนแรงดังขึ้นทางด้านขวาของถังวูหลินร่างกายของอารุเหิงพองตัวขึ้นสูงถึง10 เมตร การเต้นของหัวใจที่ดังสนั่นทำให้เลือดของเขาผันผวนอย่างรุนแรงและมีเลือดจางๆทั่วร่างกายของเขาเปลวไฟไหม้ พลังงานและเลือดที่รุนแรงและไม่มีใครเทียบได้นี้ถูกปล่อยออกมาโดยปรมาจารย์ญาณที่เผาตัวเองอารุเหิงยังเข้าใจด้วยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นศัตรูมาตลอดชีวิต และเขาไม่กล้าที่จะอดกลั้นเลยผิวหนังทั่วร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยชั้นของทองคำสีแดงราวกับดาวตกที่กระทบซีอองจากด้านข้าง ปีศาจดาบวายุซือหมาจินจิก็ได้ปล่อยดาบสังหารมังกรของเขาออกมาในเวลานี้และเสียงคำรามของมังกรแหลมคมก็ดังก้องไปบนท้องฟ้า มังกรชั่วร้ายตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นจากท้องฟ้าและกลายเป็นหินลับดาบสังหารมังกรท่ามกลางเสียงกรีดร้อง มีดผ่านไปและสวรรค์และโลกก็เปิดออก ดาบสังหารมังกรกระโดดข้ามท้องฟ้าทันทีและรวมเข้ากับจิตวิญญาณของดาบด้วยแรงผลักดันที่ไม่มีใครเทียบได้ ร่างของซือหมาจินจิหายไปอย่างสิ้นเชิงทักษะวิญญาณที่7ของเขาคือการฆ่ามังกรด้วยร่างกายของเขาและวิญญาณดาบของเขาก็เหมือนกับคุก ในเวลาเดียวกันหุ่นยนต์24ตัวก็ทำการโจมตีในเวลาเดียวกัน หุ่นยนต์โจมตีระยะประชิดทั้งหมดกำลังปิดกั้นด้านหน้าของหุ่นยนต์ระยะไกลหุ่นยนต์ระดับสีดำ24ตัวนี้เป็นการโจมตีระยะประชิดครึ่งหนึ่งและครึ่งหนึ่งของการโจมตีระยะไกล ปืนใหญ่นำทางวิญญาณสไนเปอร์หนักในมือของลองยุกซิวได้ถูกวางตำแหน่งแล้วและแสงสีน้ำเงินเข้มบนไกวิญญาณขนาดใหญ่ยาว8เมตรก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณซีอองกางกรงเล็บที่น่ากลัวสีทองเข้มคู่หนึ่งออกแล้วตบมันอาวุธสุดเท่นี้ก็ถูกยิงเป็นครั้งแรกในที่สุด แสงสีน้ำเงินเข้มยิงออกไปอย่างเงียบๆทันทีที่ยิงออกไปไม่มีเสียงคำรามและไม่มีออร่าแห่งความรุ่งโรจน์เลยมันมีปริมาณมากๆแต่รังสีที่ยิงออกมานั้นหนาเท่ากับนิ้วของมนุษย์ถึงแม้ไม่ระวังแต่ก็มองไม่เห็น แสงและเงาสีน้ำเงินเข้มหายไปเกือบจะในทันที ไปถึงหน้าอกของนายซีอองในทันที ในเวลานี้มิสเตอร์ซีอองคนนี้สูงกว่า100เมตรเป้าหมายนั้นใหญ่มากจนเขาไม่จำเป็นต้องเล็งอย่างระมัดระวังด้วยซ้ำแสงหอกของถังวูหลินปิดกั้นกรงเล็บทองเข้มที่น่าเกรงขามของซีอองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่กรงเล็บสีทองเข้มยังคงปิดเข้าด้านใน เวลาที่ถังวูหลินได้รับนั้นไม่ไร้ประโยชน์อย่างน้อยก็ให้กลไกระดับสีดำจำนวน24ตัวมีเวลาเพียงพอที่จะล่าถอยและถอนตัวจากการโจมตี นายซีอองไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักเป้าหมายเดิมของเขาคือถังวูหลินเท่านั้นตราบใดที่ถังวูหลินถูกกำจัดมนุษย์คนอื่นๆก็มีความสำคัญเพียงเล็กน้อยสำหรับเขา แต่ในขณะนี้ความรู้สึกเสียวซ่าอย่างอธิบายไม่ได้ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาดวงตาของทรงจุนหรี่ลงเล็กน้อยและเส้นผมสีทองเข้มบนผิวหนังของเขาก็ระเบิดออกมาพร้อมกับรัศมีสีทองเข้มที่แข็งแกร่ง สิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับหมีทองคำดำคือความสามารถในการป้องกันและโจมตีของมันเองแม้ว่าเขาจะไม่มีการโจมตีระยะไกลแต่เขาสามารถกล่าวได้ว่าเป็นราชาแห่งการโจมตีระยะกลางและระยะสั้น หมีที่อยู่ตรงหน้าฉันเป็นหนึ่งใน10สัตว์ร้ายที่ดุร้ายเมื่อหลายหมื่นปีก่อนแล้ว และเขามีอันดับสูงมาก ในบรรดาสัตว์วิญญาณในปัจจุบันนอกเหนือจากพระเจ้าแล้วคนเดียวที่สามารถโน้มน้าวใจได้จริงๆคือผู้ที่เป็นผู้นำของสัตว์ร้ายทั้ง10ตัว